สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบันเทิงสตอรี่ช่วงสัมภาษณ์พิเศษกับวันนี้วิวิภาดานะคะ แน่นอนกลับมาพบกันแบบนี้ค่ะ วิภาคุณผู้ชมนะคะ มารู้จักแล้วก็พูดคุยกับบุคคลที่ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆนะคะ และในวันนี้วีก็พาคุณผู้ชมค่ะ มารู้จักแล้วก็พูดคุยกับผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจของการสักนะคะ และท่านก็ยังได้รับรางวัลต่างๆ มากมายเลยทีเดียววันนี้ท่านนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์เมย์ดวงดีหัตถเศรษฐีจันทบุรีค่ะ หรือคุณจุฑามาศหุ่นอินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีมากๆเลยที่วันนี้อาจารย์เมย์มาพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นอยากให้อาจารย์เมย์ค่ะ แนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ได้รู้จักว่าทำอะไรแล้วก็อยู่ที่ไหนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เมย์ค่ะ ดวงดีหัตถเศรษฐี จันทบุรีค่ะ ก็สักยันต์สักลายมือเศรษฐี เสริมดวงลงณหน้าทองอยู่ที่จันทบุรีค่ะ
อยู่ที่จันทบุรีแล้วมีสาขาที่อื่นด้วยไหมคะ
ก็อาจารย์มีลูกศิษย์อยู่สองสาขาค่ะ ก็คือที่อำนาจเจริญแล้วก็ที่สัตหีบค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของการสักอาจารย์ทำมานานหรือยังอะคะ
ก็เข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ เรื่องของการสักค่ะ
แล้วจุดเริ่มต้นของการสักมาจากอะไรเนื่องจากว่าเราเป็นผู้หญิงเนอะเราสักเองด้วยใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
สักเป็นอาจารย์สักให้กับท่านอื่นๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะจุดเริ่มต้นมาจากอะไรคะอาจารย์
ก็เริ่มต้นมาจากตัวอาจารย์เองอะค่ะ จริงๆแล้วไม่ชอบคนสัก แต่ด้วยความที่ว่าเราทำธุรกิจหลายด้าน แล้วเราก็เห็นคนที่เขาไปเสริมดวงด้านการสักเนี่ยเขาเฮง เราก็เลยอยากไปสักบ้าง ครั้งแรกที่ไปสักเนี่ยค่ะ อาจารย์ตัดสินใจเลือกเลยคือเป็นพระพิฆเนศ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเลือกที่จะสักแล้ว
อืม
ท่านก็บอกว่าไม่ให้เลือกเอง บรมครูท่านไหนอยากอยู่กับเราฮะ ให้เราไปจุดธูป แล้วก็หยิบขึ้นมาโดยห้ามมอง เราก็เลยไปหยิบเลยค่ะ ครั้งแรกเนี่ยเราก็ได้เป็นพ่อปู่ฤาษีคิ้วยักษ์มาเลยค่ะก็คือพ่อปู่ฤาษีเพชรฉลูกัน
อืม
นั่นคือครั้งแรกที่ได้มา หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในชีวิตก็คือ ฝันเห็นปู่ฤาษี
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วเราก็ไม่เคยเลย อ่า เราก็ฝันเห็นบ่อยๆ มาบ่อย มาทักมาทาย แล้วเหมือนท่านบอกว่า มึงไม่เชื่อกูใช่ไหม อ่าอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วเราก็เริ่มแบบ เริ่มต้องเชื่อ เริ่ม
ค่ะ
เหมือนคนฝันเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า แต่เราไม่ได้ฝันค่ะ เราจะนั่งกันอยู่แบบเนี้ย เห็นเหตุการณ์ของคนที่กำลังจะเกิดขึ้น
อืม
แต่ทั้งๆที่เรานั่งอยู่แบบนี้ มันเกิดมาเหมือนแบบมันฝันนะคะ
แล้วได้มีการแบบทักเขาอะไรแบบนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะนั่นเลยคือเหตุแรกคือเริ่มทัก พอทักปุ๊บเริ่มแม่น เริ่มแม่นเสร็จปุ๊บ เราก็เลยมีความรู้สึก เอ๊ะ หรือเราจะต้องมาด้านนี้จริงๆ เพราะเราจะมีความรู้สึกว่าเราชอบไปคุยกับ ผี
อืม
อ่ะต้องบอกอย่างนี้นะคะคุยเสร็จอะค่ะ
คือคือเราจะเห็นเองเหรอคะเราไม่กลัวเหรอคะ
ใช่ค่ะ เราไม่รู้ว่าเขาเป็นผีค่ะ <laughs> เรื่องของเรื่องเนี่ย คือเราไปเห็นอุบัติเหตุ แต่เราไม่รู้ว่ามันมีไทยมุงอยู่
อืม
แล้วเราก็เข้าไปทักเขาว่าเนี่ยฝนเนี้ยฝนมันตกนะ มานั่งตรงนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ
แล้วเราก็เดินข้ามถืนนไป
ม
ปรากฏว่าอุบัติเหตุที่มันเกิดอยู่ฝั่งตรงข้ามอะก็คือคุณลุงที่เราคุยเมื่อกี้
อืม
อ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเห็นแบบนี้บ่อยๆ แล้วก็จะเจอเหตุการณ์ที่แบบเห็นผีคุยกับผีเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าแบบนี้บ่อย ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานขอไปเลยค่ะ ทำธุรกิจอะไรก็ไม่สำเร็จ ขอไปเลยว่าอยากให้ไปด้านไหน
ค่ะ อือฮึ
ขอให้บอก ก็อยู่ดีๆก็ไปเปิดเจอการสักลายมือ
อือฮึ
แล้วเราก็เลยเริ่มศึกษาค่ะ ศึกษาเรียนรู้ แล้วก็เริ่มเปิดสัก อืม นี่ก็คือการสักครั้งแรกเลย สักครั้งแรกไป ลูกศิษย์ถูกหวย
ค่ะ
ตอนแรกต้องบอกว่าติงว่าแบบแอบดีใจ มันสักแค่นี้แล้วมันจะถูกหวยได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เริ่มสักมาเรื่อยๆ ด้วยความศรัทธาของเราเองก็คือสักไปเรื่อยๆ แต่เราอะ
ครั้งแรกนี่คือแบบเปิดเป็นสำนักเลยไหมคะ
ไม่ค่ะ ครั้งแรกเนี่ยเปิด เมื่อก่อนสักทั้งคิ้ว อ่าสักทั้งปาก
อืม
ทำทั้งเสริมสวย สักครั้งแรกเนี่ย แค่เหมือนกับแบบบอกต่อกันมา แล้วลูกค้าดันเฮงขึ้นเรื่อยๆ พอเฮงขึ้นเรื่อยๆปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
งานมันเริ่มล้นมือ งานที่เราทำอยู่ก็ต้องเลิก อ่ะ เลิกไปเรื่อยๆ เลิกไปเรื่อย จนทุกวันนี้เสริมสวยก็ไม่ได้ทำ อ่า ไม่ได้ทำอะไรเลย สักคิ้วก็ใกล้จะเลิกแล้วค่ะ เพราะว่า เราเหมือนเราก็ต้องมานั่งคอยเก็บลูกค้าที่เราเคยทำไว้ก่อน แก้ให้เขาเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่า แต่ถ้าถามว่าตอนนี้ค่ะ ก็คือเป็นสำนักเต็มตัวแล้ว อืม
ก็คืออย่างที่บอกไปก็คือมีของตัวเองด้วยอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีแล้วก็มีสาขาที่เป็นลูกศิษย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และนอกจากนี้ก็ยังเดินทางสักไปตามจังหวัดต่างๆด้วย
ใช่ค่ะ ก็ on tour ไปเรื่อยๆเลย อย่างเช่นของของล่าสุดเนี่ยค่ะ ก็มาปทุมธานี จบที่ปทุม ก็เดี๋ยวจะต้องรีบกลับจันทบุรีแล้ว เพราะว่าลูกศิษย์ก็จองคิวรันรอไปแล้วค่ะ
ค่ะ เคยแบบว่าไปไกลสุดนี่จังหวัดอะไรอะคะ
เอ่อ ล่าสุดที่ไปก็คือภาคใต้ค่ะชุมพร
อื
ก็จะมีลูกศิษย์ที่ทำทุเรียนจากจันทบุรีไปชุมพร
ม
ก็ไปถึงชุมพรค่ะ
ส่วนมากนี่จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ที่ทำการสักลายมืออะค่ะ
แรกๆอะค่ะ จะมีแต่ผู้หญิง อ่ะ มีแต่ผู้หญิง แล้วก็จะมาคู่สามีภรรยา ทักดวงไปแม่น สามีก็จะสักตาม
อือหือ
หลังๆก็จะมาเป็นสามีมาแล้วก็พาภรรยามาแทนแล้วค่ะ
อ
อืมตอนนี้ก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยค่ะ
ื มแล้วอย่างนี้แล้วต่างชาติมีไหมคะ
จริงๆ ถ้าต่างชาติเลยเนี่ยจะเป็น แฟนคนไทย พาแฟนฝรั่งมาสัก แล้วก็จะเป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศมาเลเซีย กลับมาสักแล้วก็กลับไปทำงานที่มาเลค่ะ
อืม
อืม
ค่ะแล้วนอกจากสักแล้วอาจารย์ยังทำอะไรอีกอะคะ มีมีอื่น
ก็ ของของอาจารย์เนี่ยค่ะ จะมีทั้งสักลายมือ แล้วก็สักยันต์ แล้วก็ลงนะหน้าทอง ลงนะหน้าทองของอาจารย์นะคะ จะเป็นการครอบเศียรพระลักษณ์แบบเต็มองค์นะคะ แบบถูกวิธีตามโหราศาสตร์ที่พราหมณ์ท่านสอน อ่าค่ะ
ค่ะแล้วคนที่สักไปแล้วหรือว่าลูกศิษย์อย่างเงี้ยค่ะมีคุณลักษณะหรือว่าแบบคุณสมบัติพิเศษยังไง ซึ่งสักไปแล้วอาจจะแบบถูกหวยชีวิตดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตัวคนที่สักเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวยังไงด้วยอะค่ะ
ของอาจารย์นะคะจะมีกฎการสักคือการสักลายมือเนี่ยจะอยู่กับเราแค่เต็มที่ไม่เกินสามเดือนค่ะหลังจากนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆจางไปเรื่อยๆเส้นลายมือคนเรามันจะเปลี่ยนตลอดเวลาอยู่แล้วอาจารย์ไม่ได้บอกว่าคุณสักแล้วคุณจะถูกหวยนะคะคุณสักแล้วคุณจะได้งานอาจารย์จะบอกเสมอว่าดวงแต่ละคนทำมาไม่เท่ากันคุณอาจจะถูกหวยหรือคุณอาจจะงานดีแต่ละคนก็จะมาแต่แต่ละมาแต่ละหน้าที่การงานไม่เหมือนกันอ่า
อืม ค่ะ
บางคนถูกหวยเยอะค่ะบางคนการงานเจรจาง่ายมากง่ายไปหมดง่ายจนดูแบบต้องรีบกลับมาสักเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นแบบนั้นซะมากกว่า
อืม ค่ะแล้วมีเด็กๆมาลองสักมั่งไหมคะส่วนมากแบบอายุน้อยสุดนี่อายุเท่าไหร่อะคะอาจารย์
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีเด็กอะค่ะของอาจารย์จะเป็นในวัยทำงานก็ยี่สิบอัพขึ้นไปเพราะว่ากฎการปฏิบัติหลังสักอะค่ะถ้าเด็กเนี่ยน่าจะไม่เขาเรียกว่าไม่ค่อยใส่ใจเพราะของอาจารย์จะบังคับเลยว่าหลังสักลายมือไปแล้วหนึ่งคุณห้ามลบหลู่ครูบาอาจารย์ห้ามด่าดุด่าว่าบิดามารดาแล้วก็เน้นเลยค่ะศีลข้อสามแล้วให้คิดดีทำดีปฏิบัติดีสวดมนต์ติดต่อกันเป็นเวลาสามวันคือบทสวดที่อาจารย์จะให้กลับไปกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรใส่บาตร
อืม อืม อื ม
นี่คือกฎข้อบังคับแล้วหลังสักไปแล้วค่ะสมมุติสามเดือนไปแล้วเนี่ย ดวงมันเริ่มไม่ค่อยเฮงแล้วอาจารย์ก็ไม่ได้เรียกให้กลับมาสัก อาจารย์จะให้กลับไปปฏิบัติตามสามข้อแรกก่อน ถ้าดีคือดวงมันก็จะดีต่อไปเรื่อยๆเลยแต่ถ้าไม่ดีเมื่อไหร่ค่อยกลับมาเติมมือกันใหม่
ค่ะ แล้วอย่างการสักอย่างเงี้ยค่ะมีวิธียังไงบ้างคือพอนัดอาจารย์มาเจออาจารย์ปุ๊บอาจารย์จะ ทำมีมีกระบวนการวิธีในการสักยังไงอะคะอาจารย์
อ๋อ ก็อาจารย์เนี่ยจะมีน้องแอดมินก็คือเป็นหลานสาวเนี่ยแหละค่ะคอยรับผ่านเพจก็สามารถทักมาที่เพจได้เลยก็คือเพจ
เพจอะไรคะอาจารย์
สักลายมือเศรษฐีจันทบุรี
อีกทีนึงค่ะ
สักลายมือเศรษฐีจันทบุรีอาจารย์เมย์ดวงดีหัตถเศรษฐีค่ะสามารถทักแชทเข้ามาในเพจได้เลยแล้วก็ถามวันที่สะดวกแล้วก็อยากเสริมด้านไหนอยากเสริมเสน่ห์อยากเสริมนะเมตตาอยากเสริมการงานการเงินโชคลาภ
ค่ะ ค่ะ
แอดมินก็จะส่งลายยันกลับไปให้ดูค่ะแล้วเสร็จปุ๊บเลือกยันแล้วเราก็จะมีเวลาให้ว่าสะดวกช่วงกี่โมงนัดคิวได้เลยค่ะ
คือยันนี่คือแบบจะต้องเป็นอักขระเป็นแบบอะไรอย่างนี้ด้วยเราต้องเกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะอาจารย์
ก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่ะเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้สมัยก่อนใช้ สมัยก่อนต้องใช้ดูวันเดือนปีเกิดถึงจะเสริมได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สมัยนี้แต่ละคนทำงานไม่เหมือนกันดวงการงานจะมาไม่เหมือนกันเราสามารถเลือกในสิ่งที่เราทำได้ไม่ใช่ว่าไปบอกว่าอ๋อดวงเอ่อเนี่ยเป็น ผู้ประกาศข่าวไม่ได้นะต้องเลิกทำเลยนะถึงจะสักได้เงี้ยไม่ได้อ่ะอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมอย่างนี้เราก็ต้อง
ไม่ได้เลิกไม่ได้ <laughs> เลิกจะ เลิกจะทำอาชีพอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ
เสริม เสริมไปเลยสาลิกาเลยค่ะเจรจาแล้วคนเห็นคนรักคนหลงอ่ะก็จะเป็นแบบนี้
อื ม ค่ะแล้วที่เห็นแบบมีปิดทองคำเปลวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรเหรอคะเป็นเป็นเสริมเสริมทางด้านไหนเหรอคะอาจารย์
ถ้าที่มือใช่ไหมคะถ้าที่มือเนี่ยค่ะการเสริมน้ำมันจันทร์แล้วก็การแปะทองคำเปลวเนี่ยค่ะเป็นการไล่พระเวทที่อาจารย์ร่ำเรียนมาก็คือไล่เข้าไปใน
ใช่ใช่ อืม
ในตัวมือของลูกศิษย์ ตัวยันของลูกศิษย์ส่วนณหน้าทองอะค่ะก็จะแปะ แค่เก้าจุด อ่าแล้วก็ครอบพระลักษณ์ แล้วแผ่นทองก็จะหายไปเลย
อ
อืม
ื มแล้วอะไรที่คนนิยมมาทำมากที่สุดในตอนนี้อะค่ะ
ก็ของอาจารย์นะคะตอนนี้ถ้าแบบ มากสุดเยอะสุดก็จะเป็นการสักลายมือกับสักยันต์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสักยันต์สาริกาคู่เรียกทรัพย์อ่าจะเห็นผลเร็วสุด
อืม ค่ะ
สักมือไปด้วยกระตุ้นมือไปด้วยก็จะดวงก็จะเฮงมากขึ้นเร็วขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสามเดือนนะคะเห็นผลแน่นอนแต่ไม่ถึงบางคนหันหลังออกไปก็เฮงแล้วค่ะอืม
อืมและเห็นอาจารย์บอกว่ามีลูกศิษย์ด้วยในการเอ่อสอนอาจารย์ก็เปิดสอนด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ก็อันเนี้ยอาจารย์เปิดสอนแต่ว่า มันมีกฎแล้วก็มีข้อแม้
ค่ะ
ว่าถ้าสอนแล้วจะต้องรับกฎของอาจารย์ได้คือหนึ่ง คุณจะต้องเอาค่าครูอะค่ะไปทำทานไปทำบุญเหมือนที่อาจารย์ทำสองค่าครูจะต้องไม่แพง คนที่เขาลำบากจริงๆเขาต้องเอื้อมถึงอาจารย์ก็เลยเปิดสอนแล้วก็ กำลังมีโปรแกรมว่าจะรับลูกศิษย์ที่เป็นผู้หญิงเพิ่ม
อื
อืม
ม ทราบมาว่าอาจารย์ทำจิตอาสาเยอะมากเลยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าทำอะไรบ้างเกี่ยวกับจิตอาสา
ก็อาจารย์เนี่ยค่ะสักค่าครูมาต้องบอกอย่างนี้เปิดโปรสักค่าครูมาได้เท่าไหร่เนี่ยค่ะอาจารย์ก็จะแบ่งอย่างเช่นละเร็วๆนี้ค่ะก็จะเป็นแบ่งไปทำบุญกฐิน เปิดโปรหักทุกห้าร้อยของแต่ละคนที่จ่ายเรามาค่ะไปทำบุญกฐิน แต่ละวันที่อาจารย์ได้ค่าครูมาอาจารย์ก็จะไปทำโรงทานอาจารย์จะมีโรงทานที่เป็น หมออีกท่านหนึ่งเขาทำโรงทานแจกทุกวันเพราะว่าตั้งแต่โควิดมาเนี่ยคนตกงานเยอะอาจารย์ก็จะซื้อที
ค่ะ
สามพัน สี่พัน ห้าพัน ซื้อข้าวสารซื้ออะไรเงี้ยค่ะไปทำโรงทานตลอดที่ไหนขอมาห้องน้ำไม่พอใช้วัดไหนไม่พออาจารย์ก็จะเฮละโลไปทำกันก็จะทำแบบนี้ค่ะตลอดเลย
ก็คือ สิ่งดีๆที่เราทำก็ส่งผลให้ชีวิตเราดีขึ้นด้วยแล้วก็ได้รับรางวัลต่างๆมากมายในวันนี้
ใช่ค่ะ
รางวัลต่างๆนี้ได้มายังไงบ้างคะอาจารย์
จริงๆต้องบอกว่า แอบภูมิใจนะคะเพราะว่าเป็นผู้หญิงสักยันต์ที่หลายๆคนเขาดูถูกอยู่ว่าเป็นผู้หญิงทำได้ยังไงเป็นผู้ห่ญิงได้รางวัลแบบนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าใช แล้วอย่างนี้แบบว่าการที่เราเป็นผู้หญิงสักยันต์อย่างเงี้ยค่ะคือมีคนบอกไหมว่าแบบเอ๊ะเป็นผู้หญิงมาสักได้ยังไงแล้วคือเหมือนกับแบบ ความเชื่อมั่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มีมีกระแสแบบนี้มาบ้างไหม
มีเยอะมากเลยค่ะเป็นผู้หญิงสักแล้วไม่เฮงค่ะเป็นผู้หญิงสักแล้วไม่ได้ สักไปแล้วลูกศิษย์จะเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าณจนถึงตอนนั้นจนถึงตอนนี้ค่ะการันตีได้ว่าลูกศิษย์มารีวิวให้เฮงจริงครูบาอาจารย์บรมครูท่านเลือกคนดีค่ะท่านไม่ได้เลือกที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายท่านไม่ได้เลือกที่สภาพเพศท่านเลือกที่คนทำจริงๆ
ค่ะแล้วสำหรับรางวัลที่ได้มานี่ก็เป็นเกี่ยวกับปู่เกี่ยวกับเทพ
อืม
ทุกทุกรางวัลเลยเป็นเหมือนเกี่ยวกับจิตอาสาที่เราทำแล้วเราก็ได้รับคัดเลือกมาแต่ละทุกรางวัลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเห็นว่าได้รับรางวัลนะคะอันนี้เป็นรางวัลหรือว่าเป็นเข็มจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าด้วยอันนี้ได้มายังไงคะ
ก็ต้องบอกว่าแอบภูมิใจอีกนะคะเนี่ยแต่ว่าไม่เล็กแล้วค่ะตอนนี้คือภูมิใจมากที่ถูกคัดเลือกนะคะเข้าไปรับเข็มพระราชทานเพราะว่าหลังจากที่เราทำความดีเยอะช่วยเหลือโรงทานเยอะช่วยเหลือคนอื่นเยอะอะค่ะมันทำให้มีผู้ใหญ่หลายๆท่านเล็งเห็นว่าเราทำดีจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะที่เลือกให้เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่สามารถเข้าไปรับเข็มพระราชทานได้ค่ะ
อาจารย์คะแล้วในกรณีที่อาจารย์มีสำนักอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีใช่ไหมคะแต่ว่าลูกศิษย์หรือว่าผู้ที่สนใจอยากจะสักลายมือเนี่ยอยู่จังหวัดนนทบุรีหรืออยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์สะดวกเดินทางมาทำพิธีให้ไหมอะคะอาจารย์
ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนค่ะอย่างของอาจารย์นะคะที่สำนักเนี่ยถ้าจองคิวล่วงหน้ากันก็วันหนึ่งสิบห้าคนยี่สิบคนไปแล้วแต่ในกรณีที่อยากสักจริงๆหลายคนมากเลยอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีเคสบางเคสต้องบอกอย่างนี้นะคะเขาจะนัดรวมกันไว้
อืม
แล้วเขาก็จะโทรมาบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ครับวันนี้ผมรวมกันได้ประมาณสิบคนอาจารย์สะดวกไหมเราก็จะนัดวันกัน
ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็จะขนของไปหาถึงที่ได้เลยค่ะอืม
อื มแล้วสุดท้ายนี้ค่ะอาจารย์เมย์คะอยากให้อาจารย์เมย์ฝากอะไรถึงคนที่สนใจที่อยากจะเข้ามาสักลายมือหรือว่าเอ่อจะมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์เมย์ในอนาคตค่ะอยากให้ฝากถึงคุณผู้ชมค่ะ
ได้ค่ะก็อาจารย์เมย์นะคะดวงดีหัตถเศรษฐีจันทบุรีสามารถทักแชทเพจเข้าไปได้เลยของอาจารย์นะคะสักลายมือสักยันต์นะคะถูกมากๆเริ่มต้นที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นแพงสุดเลยค่ะลายมือของอาจารย์อยู่แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วทุกค่าครูของลูกศิษย์ทุกคนที่เข้ามาเป็นลูกศิษย์อาจารย์จะถูกนำแบ่งไปเสริมดวงทั้งทำโรงทานช่วยเหลือยากคนยากจนเด็กนะคะทุกอย่างเลยแล้วก็ถ้าสนใจเนี่ยค่ะสามารถทักแชทสอบถามก่อนได้เลยค่ะ
ค่ะอย่างนี้เนี่ยอาจารย์มาถึงตรงนี้แล้วดูดวงให้หน่อยได้ไหมคะอาจารย์ดูลายมือให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เอาแบบจริงใจเลยไหมคะ
เอาจริงจังเลยค่ะอาจารย์คะเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็ อืมก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะต้องบอกอย่างนี้เป็นคนที่ใช้เงินเก่งมาก
เก่งมาก
อันนี้อันนี้ใช้ตังค์หรือว่าใช้กระดาษโปรยคะเนี่ย
<laughs> ถ้า ผสมผสมกันค่ะอาจารย์
อ๋อเป็นคนที่ใช้เงินเก่งค่ะเก่งมากๆเป็นคนหาเงินเก่งแล้วก็เหนื่อยแต่ถามว่าตรงนี้แก้ได้ไหมเขาเรียกว่าบรรเทาได้
ค่ะ อืม ด้วยยังไงคะอาจารย์ทำยังไงได้บ้าง
ก็หนึ่งเลยค่ะนะเริ่มจากที่ให้ทานคนอื่นบ่อยๆไม่ต้องไม่ต้องเรียกว่าไม่ต้องให้เยอะให้เล็กๆน้อยๆแต่ให้ด้วยใจให้ด้วยความจริงใจนะคะสองค่ะให้กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆหน่อย
ค่ะ อืมค่ะ
อืมมันจะไปช่วยหนุน นะคะทำให้เราวิบากกรรมเราลดน้อยลง
ค่ะอาจารย์
เนาะ การเงินถ้าถามว่าการเงินเนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่าสักลายมือการเงินเก็บไม่อยู่นะคะ
อ่ะทำไมล่ะคะ
ใครบอกสักลายมือแล้วเก็บเงินอยู่โกหกเลยนะ
ทำไม
แต่สักลายมือสามารถไปเสริมการงานการเงินโชคลาภให้มันมามากขึ้นค่ะที่เหลือก็ดูเอาเองว่าจะเก็บได้หรือไม่ได้โอเคไหมคะ
อืม อันนี้ อันนี้เดี๋ยวไปดูกับอาจารย์ต่อดีกว่านะคะใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เวลาของเราหมดแล้วนะคะต้องขอบคุณอาจารย์เมย์มากๆนะคะแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะเป็นประจำกับรายการบันเทิงสตอรี่นะคะในเทปต่อไปว่าเราจะพาคุณผู้ชมค่ะมารู้จักแล้วก็พูดคุยกับบุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิตด้านไหนนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมและขอลาอาจารย์เมย์ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสักต่อได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ